แนตตีบอยแล้วก็แนตตีก็มาหลับดีหลับดีหลับดี
หลับดีเราชายหลับดีเราชาย
น้อย
หลับดีเราชาย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
หลับดีเราชาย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 
ไอ้นี่ตัวตีมั่วเลยนี่หว่า
หลับดีเราชาย
ไอ้จุกนี่ตัว
หลับดีเราชาย
ตีมั่วเลย
ฮีโร่
เพื่อนเราตายเยอะ
สู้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 
ด้วยตีละ
ชุบพี่เดี๋ยว
หยิบซับฟรีหยิบจะแม่ค้ามองขาวบูดมากเลยอ่ะ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ
ระวังงานกูกูรู้แค่นี้แหละเฮีย
กูมาเลยพวก เจ เค ตายแล้วมึง
อะไรพี่โดพี่วางงานอะไร
กินสิกินสิ มึงอย่าเล่นกันดิ
มึงครับมึงพากูไปวงนัวสี่
มึงอย่าเล่นกันดิ
ใครหนีก่อนใครหนีก่อนเวลาหมด
อ่า
ไป
ใครหนีก่อนเวลาหมด
ใช่ตามเวลา
เรื่องตีรถเนี่ย
เหตุเกิดจากเมื่อวานผมจบโลคนมั่วผมผมผมโดนปลดการเป็นบอสแล้วพี่ผมโดนปลดแล้ว
ใครปลดมึงวะ
ตื่นเช้า
รุ่นใหญ่บอกขอ
แปรงฟันไปหาอะไรทานกันดี นึกถึงนึกถึงบะหมี่ชายสี่สี่ตาลามก
ตาลามกพ่อมึงอะ มึงโยนจะดิ โยนจะตีกัน
กูขอไปเยอะกว่าได้ไหมปวด
จะตีกัน
เสียงตัด
เฮ้ยใครฆ่าตีอะ
เร็วเร็วไม่ตัดนะ
มึงไม่ชุบเพื่อนอ่ะ
เปล่า อ่าผมสวนอาตีก็ได้
ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยอะไรสวนควยไรตายแล้วมึงอะ ตายแล้ว
อะไรไม่มีมาตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยตัวตัวเบียวเลยนะไอ้เหี้ยสับปะรดอ่ะ คิดว่า
นี่ไง
นี่ไง
ตัวตลกนี่วะ ปาร์เกอร์กูชุบละ
กูแขนละ
ไอ้เหี้ยไพแอปเปิ้ลเอ้ยไอ้สัตว์โดนกูนะ
ไอ้เหี้ยเจอหน้ากูถึงกับคุกเข่าเลย
มึงชนะกูได้กูให้มึงแสนหนึ่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้ถือโง่ๆเนี่ย มึงชนะกูได้
สับสับปะรดภาษาอังกฤษว่าไง
พายแอปเปิ้ลไอ้เหี้ยพายแอปเปิ้ล
ภาษาอังกฤษได้
มันตายไปแล้ว
พายแอปเปิ้ล
พายแอปเปิ้ลเหรอ
โดนระเบิดบ้านแล้ว
ไอ้แฟงอาจจะตายนะ
พี่อาจตาย
มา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 เริ่มแล้ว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 
มาแล้ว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 
ทำเป็นพอพิธีอะ
ระเบิดดิ
รถอย่างนั้น
ระเบิดดิ
ระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดเลยสถานการณ์
มึงก็ฝึกระเบิดไงโง่
โอ้ไม่มีไง
ระเบิดมาดิ
แล้วนี่ไงเปิดแล้วเนี่ย
ยิงมาเลยยิงมาลงวันนี้ มึงยิงมึงยิงมันลงวันนี้ เต้นอย่างที่ natty girl natty boy แล้วก็ natty girl natty boy แล้วก็ natty girl
สู้ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรง
พิซซ่ามาส่งไอ้เหี้ย
เปิดได้หน่อยครับพิซซ่ามาส่ง
เพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ตายตายแบบ
เล่นครับจากเล่น
พี่ชาย
ต้องระเบิดนะต้องระเบิดนะ
ไม่ได้เล่นเลยกู
มาแบบนี้มึงแพ้นะเว้ยมาแบบ
มึงจะไปสู้ใครได้มึงมาแบบนี้ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูตาย
วอนพี่ตีช่วยทีครับคือพวกร้านขายไก่ป๊อปหรือน่องไก่ทอดชิ้นละสิบมันเป็นเรี่ยอะไรทำให้ซอสหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งอันกรูถามจริงๆเถอะเวลาขายเคยแดกมั้งไหมให้มามันไม่เคยพอแดกเลยครับพี่แล้วกรูหิวมาก
เออมันให้ซอสสอดเดียวอ่ะไอ้เหี้ย ไม่แต่มึงก็หิวซอสเกิน
หลังอ่ะพี่เดียว หลังเข้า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 
เนตตีบอยแล้วก็เนตตีเกิลเนตตีเกิล
รุ่นใหญ่เขาไปลุงการรุ่นใหญ่เขาไป
รุ่นใหญ่เหี้ยกูรุ่นเล็กไอ้สัตว์อืมกูรุ่นมิดเดิลเวทไอ้สัตว์อืม
ใครใครลงไปช่วยปืนหน่อย
เออมึงก็แทงรถละแข่งกันแทงรถละปะ
อุ้ยมีดมึงเจ็บอ่ะ
ไปหนึ่ง ไปสองด้วย double ชีส
ขอฟิลระเบิดบ้านได้ไหมไม่มีฟิลเลยว่ะ
เนตตีบอย
ไปแล้วไปแล้ว
เนตตีบอยแล้วก็เนตตีเกิลเนตตีเกิลแล้วก็เนตตีบอยเนตตีบอย
ฮะ ไอพี่กู อยู่พี่ตีอยู่ อยู่พี่ตีอยู่
เฮ้ยพี่ฟุ๊บตรงนั้นหน่อยชุบพี่ตรงนี้ก่อน
อยู่พี่ตีอยู่
ผมชุบพี่จุกไปอะ
ไอ้ปาร์คมันตายไอ้ปาร์คมันจะมา cover ไอ้ปาร์คมันตายช่วยปาร์คแล้ว
หยุดแล้ว
ละเอ็งตีพี่เอ็งตีพี่เองพาแล้วนะ
อีกสิบ
ไป ไป
วายเกิดไม่ทันปล้นไปแล้ว
พาจัดไปนอนหลับวันนี้ไป
ข้างล่างบ้าน
มอง
นัตตีบอยแล้วก็นัตตีเกิร์ลมาหลับฝันดีหลับฝันดีหลับฝันดี
หลับฝันดีน้องชายหลับฝันดีน้องชาย
หน่อย
หลับฝันดีน้องชาย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
หลับฝันดีน้องชาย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 
ไอ้ที่ตัวตีมั่วเลยนี่หว่า
หลับฝันดีน้องชาย
ตาย
ไอ้จุกนี่ตัวตีมั่วเลย
ฮีโร่
เพื่อนเราตายเยอะ
สู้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 
ด้วยตีละ
ชุบพี่เต๋แล้ว
หยิบซอฟฟรีหยิบจะแม่ค้ามองเลยนะ
ชุบชุบชุบพัด
แต่ทำไมวะเออเฮ้ยแต่ของพี่อ่ะเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเป็นซอสแบบจ่ายตังค์อ่ะ
เอาเต๋อชุบใครเนี่ยเอ้ยเอ้ย
แต่มันต้องจ่ายตังค์
น้องชายวันนี้ครับน้องชายวันนี้ครับน้องชาย
แข่งโป๊กแข่งโป๊ก
สุดครับพี่จุกสุดครับอันเนี้ย
วันนี้ครับน้องชายมันมันมันอีโมงไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิบอกแล้ว
ช่วยตีให้
ถ้ามีเวทกับกูอยู่อ่ะ
ไปเลยเนี่ยไถไปเลย
วันนี้ครับน้องชายวันนี้ครับน้องชาย
ช่วยตีแล้ว
วันนี้ครับน้องชาย
ชุบชิโร่ไป
วันนี้ครับ
ใหม่เราเล่นคู่กันนะพี่จุก
วันนี้ครับจริงออนไอหนึ่งออน
ตีเหงา
ไอหนึ่ง
เอาตีขึ้นมาต่อย
อ้อยไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้เวทไอ้ควายเฮ้ยโง่ไอ้ผายสมควรตายแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ยฆ่าหมดฆ่ามั่ว
เอาใหม่
เหี้ยหมา
เอาใหม่เวทเอาใหม่ไม่เป็นไรน้อง
สมควรตายไอ้เหี้ยจุกอ่ะอ้าวปาด
ตัวลุกขึ้นไปเอาใหม่เอานึกว่าชุบผิดไม่ใช่
เย็ดแม่
เอาไปเอาใช่
เนาะ
มากช่วยด้วยข้างในเยอะมากกูขังมันไว้กูขังมันไว้
เออขังขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน
ขังไว้ขังไว้ก่อนมึงรอก่อนมึงรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษสิ่งที่กูทำผิดหวังสิ่งที่กูกูกูทำให้เจ็บเจ็บช้ำ
แล้วตีแล้ว
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไปที่ผมมาเพื่อน
ไม่ตายหรอกกินขึ้นมาถือสนับแล้วก็ต่อย
อ่ะหลับวันนี้น้องชาย
เนี่ยมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมสัตว์
ฝันดีน้องชาย
ใช่ไหมฝันดี
ฝันดีน้องชาย
ฝันดี
ฝันดีพี่
อยากไป
มาดิมาดิมาดิมึงจะฝันดีกูใช่ปะมาดิมาดิ
โอ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่
ยัดพี่ยัด
สวยสวยฝันดีพี่ฝันดี
มึงยัดตัวเดียวกูกันยัดตัวตายตายตาย
เขาชุบเขาชุบเขาชุบ
ต่อจุบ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 ต่อ
เดี๋ยวผมไปชุบตัวเองพี่พี่ไปเล่นเลยพี่
ไม่ไม่ไอมีโซไอโซตกไปตอนนู้นอ่ะมีคนไปชุบยังล่างบ้านอ่ะ
ตรงไหนวะ
ตกไอตรงที่เหินอ่ะ
ไปให้จุกอ่ะ
พี่
เฮ้ยใครใครอยู่ข้างบนไปชุบไอ้โซตรงเหินหน่อย
คืนหน่อยว่า
ใครมาเนี่ย
โดนไปหลายหมื่นแล้ววันนี้อ่ะ
กินแซ่บกินแซ่บกินแซ่บ
ตายมายี่เลยกูขอหิวด้วยเล่นไปด้วย
ไม้อ่ะ
ขอก่อนไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ซ้ำเลยซ้ำเลย
กูได้ยาการเล่นแล้วเพื่อน
จริงผมได้แล้วเหมือนกันพี่ ซ้ำหน่อยเฮ้ยไม้ซ้ำหน่อยเฮ้ย โอ้ยล่วง
ฉายาสีตาลามกได้มาจากอะไรหรอครับ ผมว่าน่าจะดูนมมากเกินไปตาคนอื่นมีสีดำตาตีเต่ามีแต่นม
เฮ้ยใจเย็นดิไม้อะไอ้เหี้ย
จุบกู
บูผมเนี่ย โอ้ข้างล่างแล้ว
กูช่วยตีก่อน
ได้เล่นทุกคนต้องได้เล่น
มึงไปข้างล่างแล้วมึงไงนี่ได้ไงวะไอ้สัส
พี่ตีมันมีคนทำตัวบ้ากามใครถามก็ปากตอแหลอ้างแต่คนแท็กมาสงสารก็แต่น้องๆที่โดนหลอกให้แท็กให้มันดูทุกวันดีนะพี่ตีผมไม่เป็นคนแบบนี้
ใช่ครับพ่อ
ที่ไหนละด่ามึงแหละไอเต่าใส่แว่นลามก
แม่งมีเวชั่วมีเวชั่ว มันพ่อมันแม่มึงอ่ะดูก็เตะปากนะไอ้สัตว์ ทำตัวสว่างไอ้ชาติหมา พ่อมึงก็ล้อหลอกเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยผมจะแอนิเมชันเขายังไงวะพี่
เย็ดแม่ดิ เดี๋ยวกูถีบปากให้นะ
ไม่รู้ครับ